ทุกคน
อ้าว
ตอนนี้เราถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วนะคะ เย้ กว่าเราจะได้มาเก็บก็
เป็นยังไง อย่างสุดท้ายเราก็มาถึงไร่สตรอเบอรี่แล้วนะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะว่าจะมีไร่สตรอเบอรี่แล้วมันจะมีสตรอเบอรี่ให้เด็กๆได้เก็บกันหรือเปล่า เดี๋ยวตามเข้าไปดูนะ
อ่านด้วยอ่านด้วย อ่านด้วย
นี่ตรงนี้นะคะ เด็กๆใจเย็นนิดนึง ตรงนี้เขาเขียนว่า ใหญ่ที่สุดไร่สตรอเบอรี่พันธุ์หวานพระราชทานแปดสิบ อยู่ตรงไร่ยอดถนนแม่ริมเสมิงเชียงใหม่ค่ะ ไปกันเลย เข้าไปเลย เด็กๆเข้าไปเลย เลยถึงไร่สตรอเบอรี่สักทีหนึ่งเลยนะว่าสตรอเบอรี่เป็นไง พระราชทาน จะหวาน จะหวานมาก ดูฝั่งโน้นดูฝั่ง
หมดแล้วหมดเลย
ไหนเด็กๆลองดูเลือกดูซิมีไหม เอาไปไปเลย
อืม
ไปดูนะ
เฮ้ยเจอแล้วนั่นไง ไหน เก็บ
เอาให้กล้องดูหน่อย
ไหนให้กล้องดูด้วย มีใช่ไหมนี่
ว้าว นี่ว้าว เป็นไง โอ้โห
ว้าวเจอแล้ว
อายี่หวาไปหามั่ง
นี่
ไม่เอาเหรอคะ ทันมากเลยค่ะทุกคน เจออีกลูกแล้ว
ไหนไหน ว้าว นี่นี่นี่
หนูเจอแล้ว
ยี่หวาอยู่ ไหนไหนไหน โอ้ ลูกกระเตียนเดียวยี่หวาเห็นลูกกระติดเดียว อ่าไปดู
เอาเลย เอาเลย ไหนมีมีแล้วเหรอ
พ่อ นี่อันไหน
ไหน
ไหน
เป็นไง
ว้าวสีไหมเป็นไงสี
สีแดง
โอ
ว้าวไหม
แจ่มมาก
้
เห็น
นี่ค่ะทุกคนอันนั้นไปแล้ว ให้เราเด็ดได้ไหมคะ
นี่นี่นี่บอกเพื่อนๆนี่ ถ้าลูกเล็กๆมันจะเป็นแบบนี้นะ มายี่หว่ามาดูนี่ บอกเพื่อนๆเลยนี่นี่เนี่ยมันจะมี
ลูกกระเดียว
อ่า นี่เห็นไหม
เดียวเอง เอาทุกคนนะเจอแล้วลูก
ไหนไหน
นี่
เอามือจับสิลูก โอเค
เฮ้ยทุกคนหนูเจออีกลูกแล้ว
เด็ดมาเลยลูกเด็ดมาเลยเด็ดมาเลยลูก โชว์กล้องหน่อยดิ
ไม่ถนัด อุ้ยหนูก็เจอแล้ว
อ่าอ่าเหยียบมาเลยโชว์ให้กล้องดูด้วยให้กล้องดูว้าวนั่นนะ
ไปทุกคนดูนี่ทุกคน อุ้ยอุ้ยได้แล้วอ่ะอุ้ยได้อีกลูกแล้วค่ะ
ว้าวไหนไหนดูในจันอันนี้ดิ โอ้เยอะเลยเอาพี่ชาดูดิ ไหนดูของพี่ชาดิ
นี่เราเจออีกลูกแล้ว
ไหน
นี่
ว้าว โอ้โห
ทุกคนหนูเจอทีเดียวสามลูกเลย
ไหนไหน เอาใส่ตะกร้า ว้าว
นี่ไงเจอแล้วทุกคน
เอาเด็ดมาเลยลูกเด็ดมา
เด็ดไม่ออก
ว้าวโชว์กล้องหน่อย
นี่ค่ะ
โอเค
โอ้ยพี่ยี่หว่าเราเก็บได้เยอะแล้วอ่ะเราไปล้างกินกันดีกว่าย่าย่าย่า
มาเลย เดี๋ยวย่าจะล้างให้ เร็ว เดี๋ยวได้มาชิมกันเลยนะ
ล้างให้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ชิมก่อนนะว่ามันรสชาติเป็นยังไง เป็นไงอร่อยไหม อืมหวานมากหวานมากมากไหนนะขอลองชิมหน่อยสิ นี่นะคะที่ หวานมาก หวานมาก หวานเหมือนกัน
ชาหวานแต่ตาปิดอันเดียวคนละลูกอ่ะอายี่หวากินก่อน
เปรี้ยว
เปรี้ยว คลิปก่อน
อายี่หวานะ
ไอ้หวากินเปรี้ยวหวากินเปรี้ยว
โอ้หวาหวา action ท่าดีมากอีกลูกหนึ่งไหมไม่กล้าชิม
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเอาน้ำพริก
เดินดูสิ
เอ้ยเดี๋ยวไปเอา
อ่ะ เดี๋ยวก็บอกว่านี่เลย
ไม่ไม่ไม่เอาหวานมากไปเมื่อกี้หนูทำไม่ได้
อ่ะให้พี่ชาพี่ชาถอยให้น้องถ่ายรูปเดียวกับมอเตอร์ไซค์
เอาเอาพี่ชายน้องถ่ายรูปก่อนน้องถ่ายรูป
อ่ะไม่เป็นไรถ่ายถ่ายไปกันเอ้ยถ่าย
นี่แหละ ไม่เป็นไรไม่
เดี๋ยวใครครูบูจะปิดคลิปแล้ว
อ่ะอ่ะชิม ยี่หวาหมดยังจะได้ชิมอีกลูกนึงหวานหรือเปรี้ยว
ทุกคนไร่นี้ไม่ได้มีแค่สตรอเบอรี่ที่เดียวนะคะไร่นี้แถมยังดอกไม้ด้วยค่ะ
ไม่ได้มี
อ้าวนางยี่หวามาแล้วมานี่เร็วมานี่เร็วเดี๋ยวเรากลับบ้านแต่ก่อนกลับบ้านเรามาดูนี่ก่อน
เออมาถ่ายรูปกันก่อน
ดูสิ
ไม่ใช่มีแต่สตรอเบอรี่นะ อืมดอกไม้สวยไหมสวยไหม
บอกว่าไม่สวยก็ไม่ได้ต้องบอกว่าสวย
อ้าว แล้วเด็กๆหายไปไหนอะตั้งกี้เห็นถ่ายรูปอยู่ที่สตรอเบอรี่กับดอกไม้นี่นาเอาละสิจะกลับบ้านแล้วนะอ้าว อยู่ในไร่สตรอเบอรี่
เข้าไปได้ไงอ่ะ
เอง
มันมีประตูค่ะมันมีประตูค่ะ
เข้าไปได้ไง
โอ้ยนึกว่าจะได้อยู่เก็บไร่สตรอเบอรี่ที่นี่
อุ้ยสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เฮ้ยนั่นไงสตรอเบอรี่นั่นไงสตรอเบอรี่
เดี๋ยวไปเก็บสตรอเบอรี่กันดีกว่า
ควักกินเลยไปเก็บสตรอเบอรี่กันสามสองหนึ่งความใช่ไหม อ้าว ทำไมนะ คนอันนี้คือต้นสตรอเบอรี่อ่ะเดี๋ยวเราเอาไป ไปเก็บไว้
ซื้อไปปลูก
ปลูกที่บ้านที่บ้าน
ซื้อไปปลูกที่บ้านอ่า
ดูที่จะขึ้นไหมจะมี
เฮ้ย งั้นเราไปบอกเขากันไหม
ดูสิ อ่า ดูซิว่าเราไปปลูกที่บ้านเราเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนที่นี่ไหมนะ ไปเร็วไปบอกปู่แล้วให้ปู่ไปซื้อให้เราคนละต้นนะ แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าพิชากับยี่หวาเนี่ยเขาจะเอาสตรอเบอรี่ที่นี่ไปปลูกแล้วจะขึ้นที่บ้านเราหรือเปล่านะ เราได้สตรอเบอรี่ไปปลูกแล้ว
โอ้ยทุกคน เราได้สตรอเบอรี่มาปลูกแล้วนะคะ
ยี่หว่าจับดีๆเดี๋ยว ใบใบใบช้ำ อย่ารักอย่างนั้น
เอาไป
แล้วเราจะหาปุ๋ยที่ไหนล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อุ๊ย